บอืมลาบเป็ดเจ้าบ่พ่อใหญ่เด็ดดวงเบิ่นข่อยจะข้ามพี่ข่อยซื้ออึ่งมาอีกสดๆพี่ ฟิตมาให้ข่อยพี่ ครับตุมุก อ้ายเราส่งมาให้ครับอยากกิน อึ่งสดๆครับธรรมศาสตร์ ว้าว พ่อใหญ่เด็ดดวง ข่อยเสียใจนำเจ้าเด้อพี่ มึงเนี่ยฟิตมาให้มึงเนี่ยครับ อึ่ง ครับ พี่ เสียใจเด้อพ่อใหญ่เด็ดดวงมาแล้วอึ่งมาแล้วครับพี่น้อง สมกับอยากคือดอก มึงนะครับ ฟิตมาให้เด้ออุ๊ย ถุงแตกครับ ก็สิประมาณนี้แหละตัวอึ่งครับ <laughs> นี่ครับ อึ่งธรรมศาสตร์อึ่งบ่ได้เลี้ยงกันนี่นี่ นี่ครับมื้ออื่นสิไปต้มกิน พี่น้องเอ้ยนี่ครับ <laughs> แตกถุงนึง นี่ ครับ ก็ถือว่าโอเคนะอึ่งมาแล้ว ต้มสู่นักมวยกิน ไอ้สิกะโลละบักหลายบาทเด้อครับ ตีห้าร้อยไปสั่งตามแอปเจ็ดร้อยกว่าบาท หลอกผมว่าอึ่งจับได้ไหมไหมไปต้มเปื่อยหมดนี่ครับนี่ยังของแท้ อึ่งมาแล้วพญาได้ดวงเจ้าไม่ได้กินน้ำพลอยดอก เย่ครับลาบเป็ดเจ้าบ่พญาได้ดวงเบิ่นข่อยจะข้ามพี่ข่อยซื้ออึ่งมาอีกสดๆพี่ ฟิตมาให้ข่อยพี่ สั่งมาสิบถุงสิกินกับนักมวยก็ได้เจ้าไม่ได้กินน้ำพลอยดอก เจ้า ห้องก็แคบใจคนก็แคบเจ้า เจ้าไปขอเขาแน่พันสองพันพี่ข่อยสั่งมาสิบถุงเลย อึ่งพรุ่งนี้ต้มให้น้องๆกิน เย่